ฮัลโหลสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้คู่สู้สคนเมื่อน,นี้จัดซุกสาวลาวในต่างแดดเนาะจะมาอ่าจะมาอ่าเว้ามาสาธิตเกี่ยวกับการเก็บภักษาพัก,กขีดเล็กให้ได้ยูดนุนให้ยูดนุนยูนานเนาะให้เอาไว้กินดนุดนดุนั่นนานนั่นเองกค็คือยูต่างประเทศเนาะทุกคนก็คืออ่าบางเถือบางยางเนะาะอาหารบางยางยูหนี่เขามีแล้ว แต่อันที่ห้าบุมีบางอย่างที่ว่าห้าหมักขนาดเนาะที่ว่าห้าเอาเป็นอันของดิบมาบัได้ห้าเกลยเอาเป็นอันแห้งมานั่นเองนี่ก็คือพักคี้เล็กมาแต่บ้านห้าเนะทุกคนถ้าว่าผู้ใดเนาะที่ว่าบสามารถเอาอันนั้นอันดิบอันต้มอันดิบนะมานําได้เขาก็เอาเป็นเป็นอันแห้งจังสิเนาะพี่น้อง าตากแหงก็คืออย่างอื่นเขาอาจจะมีอยู่นี่่ว่าเป็นพวกผักขี้เล็กยังซี่นะบางเธอมันอาจจะบ่มีอย่างสี่นะแล้วเขาสิมีวิธีการที่ไดเก็บรักษาไว้ให้กินแบบดุ่นๆได้ยังเสียนะก็คือ,อเขาเอามาแต่บ้านนี่เขาตากแหงมาเขาจะเขาจะต้มแบบต้มบ่ต้องเปืือยปันใดห,หรือว่าลวกเอา่กึกก็ได้ลวกแล้วตากแหงหรือว่าเขาจะเอาใบดิบตากแหงมาแล้วเขากลัวเอามาเอามาต้มเอาอยูเอามาเซียน้ำแล้วก็ต้มอยู่นี่ก็ได้เส้นเดียวกันเนาะ เขาจะเอาแห่งมาแบบอย่างซีเนาะแล้วเวลาต้มเขาจะเขาจะแช่น้ําแล้วคนต้มก็ได้หรือว่าเขาจะต้มเลยก็ได้อย่างซีนะหลังจากต้มแล้วแล้วเขาก็เอามา,าถ้าสมมุติว่าผู้ใดมากขมเนาะกับบต้องต้มหลายน้าถ้าว่าผู้ใดแบบว่าเออถ้าผู้ใดมากขมกับบต้องต้มหลายน้ําแต่ถ้าผู้ใดที่ว่าโบมากขมหลายอยางี่เขากระต้มแล้วเขาก็ะ เทน้ำออกตุ้มแล้วก็เอาน้ำออกตุ้มจักสองสามน้ำาแล้วแต่ว่าผู้ใดอย่าตุ้มเนาะอยาามักขุมหรือว่ามักบกขุมหลังจากที่เขาล่างน้ำออกเลยเนาะเขาก็ปั้นแล้วเขาก็เอาเขานะช่องแซ่แข็งไว้กินเนาะเอาไว้กินดนดนุดนนานๆได้แต่ว่าจะสุกนี่กินสองสามเทือกับมดแล้วเนาะเพราะว่ามักแล้วเขาก็อมใส่หนังเนาะอมใส่หนังแล้วก็จะแซ่จิบอกพี่น้องคีเล็กแห้งแบบซีเนาะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเอามาต้มเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งวิธีการต้มเนาะค,คือหมอ้อฝดๆนี่ทุกคนหม้อฝดๆนอะแล้วเขาก็เอาใส่เลยหรือว่าเาจะเซีน้ำก,ก็ได้แต่ว่าจันซุกจะบเซน้ำจะเอาใส่เลยเนาะทุกคนเ๋ยวทุกคนพักขี้เล็กแห้งต้มน้ำฝดๆใส่ลงไปเลยบวต้มแส่ก็ได้ทุกคน าลงไปเลยนี่ด้ยจ้ะทุกคนเวลาเขาต้มแล้วเหมือนกับเหมือนกับพักขี้เล็กกันสดๆเลยบมีความแตกต่างอย่างกันเลยแซบคือเกาถ้าหาหม,มักขมหรือบม,กมักขมมันก็แเรียแต่เขาสีต้มถ้าถ้าม,ากมัมกขมกับต้มจก สองน้ำหรือสามน้ำ้าบ่มาขมเขาจะต้มไว้เอาดุนๆแล้วคนปั้นออกก็ได้เห็นว่ามันจะเหมือนพักขี้เล็กสดเลยหลังจากที่เขาต้มแล้วทายมาใกล้ๆนะหลังจากที่เขาต้มขี้เล็กอ่าขี้เล็กแห้งเนาะเขาโจบจาเป็นต้องแช่น้ำห่อามาต้มแบบนี้เลยก็ได้เขาต้มแล้วเขาก็ปั้นน้ำออก แล้วเขาก็จานเอาใส่ตู้ใส่แข็งไว้เอาใส่ห้องใส่แข็งได้สั้นใส่แข็งได้แบบว่าสาหรับเขากินเทื่อหนหึ่งนาเขาเห็นสําหรับนะนถึงนแ้นละเทื่อนนะทั้งคะเขาก็ให้เป็นถุงเป็นถงุนถงแล้วเขาตู้ใส่แข็งไว้ถ้าว่าห้องมัต่บ้าน,นแห้งแล้วถ้าเาา้อปลาไปดวนเดี๋ยวมันจะขึ้นล้าขึ้นอย่าง พราะนั้นห่อมาแล้วห่อกลับมาต้มแล้วก็เก็บอ่าน่าแก่ตู้แต่แขกได้สามารถกินโดนได้เ่าจะเก็บไว้เป็นปีก็ได้แต่ส่วนหลายโบ้ทอดปีดอกพี่น้องเอามากิเมื้อเดี่ยวกับเบิร์ดนะแล้วแต่ถ้าคนอย่างนี้หลายกันเอาเค็บไว้กินโดดๆได้เนาะแต่จะซุกหนีญาติหลายพี่น้องหลายนี่แขงเพื่อนึงสองเพื่อกับเบิดแล้วเนี่ยเพราะว่าแขงเพื่อพี่เพื่อน้องน้ำ ได้อยู่สองสามเถือกระหมดได้จะกับท<อ>ี่เ,เ,เหอที่น้องเขาก็เฮ็ดเป็นเิ็นเป็นถงกับที่ละก็น้ำไปเขา่าตู้แซ่เว่ลาจะกินเขาก็ออกมาต้มอ,อีกเทือนึงหรือว่าให้ละลายน้าก้อนแล้วเขาก็ต่ำออมผู้ใดใชเฮ็ดออม,มเฮ็ดอย่างกันแล้วแต่บา,ากันไสและคือการจัดเย็บขี้เล็กสำหรับผู้ที่อยู่ในต่างแดงนเนะ เวลาเอามาจากบ้านเขาก็เอามาแห้งแล้วก็มาต้มแล้วก็นำเข้าไปเข้าส้องแซ่แข็งเก็บไว้กินโดยสดวนได้